รูปของคุณแม่ที่ฟังธรรมะ อ๋อแล้วเสียแล้ว เหรอ อ๋อแล้วได้ฟังไหม แล้วแล้วตัวคุณแม่ได้ฟังไหมล่ะ
แกสิ้นไปแล้วค่ะ แกสิ้นไปแล้วค่ะ
สิ้นไปแล้วไม่ได้ให้ฟังใช่ไหม
ค่ะ ให้ฟังตอนที่แกยังมีลมหายใจอยู่นะ
ให้อ๋อให้ฟังตอนมีลมหายใจ
ค่ะหน้าภาพจะ หนูเขียนไว้ภาพหนึ่งภาพสองภาพสามอะค่ะ
อ๋อ
เขียนไว้ข้างหลัง
อ๋อก็ฟังอานาปานสติก่อนก่อนสิ้นชิดด้วยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ฟังจนกว่าท่านจะสิ้นลมหายใจอะค่ะอันนี้เป็นภาพจริงค่ะ
อ๋อ เอาสรุปก็ได้ฟังอะสิ
ฟังค่ะ
เออเมื่อกี้ถามว่าได้ฟังเปล่าบอกไม่ได้
ตอน
โอเค
ตอนตอนนี้ค่ะแต่แต่แกตอนที่แกยังอยู่แกฟังค่ะเพื่อนเขาเอามาให้ฟังเข้ามาที่นี่บ่อย
อ่าฮะ เออ อ่า
ตอนนี้เขาบอกให้โยมเนี่ยมา
อ๋อ
เขียนเอาไว้ภาพหนึ่งภาพสองภาพสามภาพสี่
อ๋อ อ่าสรุปว่าได้ฟัง
ค่ะ
อ่า
เป็นความจริงอะที่ที่ถ่ายรูปมาเนี่ย
อ่าเพราะยังว่า
ภาพแรก
ว่าดูก็
อันนี้อันนี้ภาพ
อ่า
ค่ะ
ว่า
และภาพที่หนึ่งอ่ะ
อืม
อาจารย์ลองดูสิคะไม่น่าเชื่อเลยนะ
อ่า
ตั้งแต่ฟัง
อัน
แล้วก็ นั่นภาพที่สองค่ะ
อ่า อันนี้ก็ก็คือ
ภาพที่หนึ่งค่ะ อันที่มีหน้าดำๆในภาพที่หนึ่ง
อันอันเนี้ยก่อนก่อนตายใช่ไหม
อันริมเนี่ยภาพที่หนึ่งอ่ะ
อ่า
แล้วนั่นภาพ
รู้แล้วรู้แล้วไม่หนึ่งก็สองอ่ะเหมือนกันนะอ่า มันมีอยู่สองอันเนี่ยนะอ่าก็คือยังไม่ตายอ่ะอันนี้ยังไม่ตาย
ค่ะยังไม่ตายค่ะตอนนี้ยังไม่ตาย
นะ อ่าอันนี้ยังไม่ตาย
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือ ตายแล้วเนาะ
ค่ะ
อ่าเนาะ
เนี่ยค่ะ
อ่า
ที่เอามาให้
ผิวพรรณผ่องใส
ค่ะ
คุณลูกก็เลยมา
มาเป็นครั้งแรกเนี่ยค่ะ
อนุโมทนากับคุณแม่
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ว่าได้รับอานิสงส์
ค่ะ
ตามที่พระศาสดาได้ตรัสไว้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
สาธุ สรุปนะ <laughs> ดีแล้วอันนี้ให้หรือให้ยืม
เอามาให้ค่ะ
เอามาให้อ๋อ ต้องถามเดี๋ยวจะทึกทักเอาเอง อ่าดี ก็ต่างกันเยอะเนาะ ต่างกันเยอะต่างกันเยอะอืม โอ้แล้ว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 หน้าอิ่มเลยเนาะ
กราบนมัสการ
ทีแรกตอบเลย กลิ่นก็ไม่มีใช่ไหม อ๋อ ดูแลด้วยอานาปา <laughs> ดีมาก ให้รับประทานอาหารชั้นเลิศ บริโภคกายคตาสติ อ่ะคนไหนนะเมื่อกี้เจน
ค่ะขอโอกาสค่ะพระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
ตรงไหนเอ่ยตรงไหนยกมือน่ะ
ค่ะพระอาจารย์ค่ะ
อ๋ออ่าว่าไง
ค่ะ ค่ะพอดีของโยมนี้เป็นกรณีเดียวกับโยมเมื่อกี้ค่ะคือโยมแม่เพิ่งจะเสียไปนะคะ
อือฮึ
ทีนี้โยมแม่เนี่ย ท่านท่านป่วยเนี่ยมีอาการเป็นเส้นเลือดตีบในสมองนะคะระยะเวลาห้าปีแต่ก็เดินอะไรได้หมดนะคะความจำอะไรก็ก็ดีค่ะทีนี้ตั้งแต่โยมแม่เป็นเนี่ยโยมก็เลยให้โยมแม่ฟังฟังธรรมะของพระอาจารย์พุทธวจนะเป็นเวลาห้าปีนะคะช่วงเช้าเนี่ยพี่ชายก็จะเปิดให้ฟังตลอดเลย
โอ้ โอ้ อืม
แล้วแล้ววันที่ยี่สิบสองเนี่ยโยมแม่ก็ได้เสียนะคะแต่ว่า พี่ๆก็ก็ไม่ทราบไม่ไม่ไม่ทราบว่าระยะเวลาที่โยมแม่เสียแต่พอรู้ปั๊บเนี่ยก็ไปจับตัวยังอุ่นอยู่ โยมพี่ก็เลยรีบเปิดพุทธพุทธวจนะให้ฟังเลยอะค่ะพระอาจารย์หลังจากนั้นเนี่ยก็เคลื่อนศพไปที่วัดเป็นระยะเวลาเก้าวันนะคะทางทางใต้เขาก็จะทำพิธีทางศาสนาของเขาแต่โยมอะจะเปิดพุทธวจนะฟังทุกวันเลยค่ะให้โยมแม่ฟังอะค่ะ
อืม
พอวันเผาวันที่หนึ่งโยมเปิดโลงนี้ก็เห็นโยมแม่
อืม
หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสอะค่ะทีนี้ แต่แต่โยมติดติดใจนิดเดียวก็คือว่าตอนช่วงมีชีวิตอยู่เนี่ยโยมแม่เอ่อเขาภาวนาไม่ค่อยไม่ค่อยจะได้อะค่ะเขาจะถามโยมตลอดว่าเออ เอ่อรู้ลมหายใจเนี่ยทำยังไงอะไรโยมก็พยายามสอนทุกครั้งเวลากลับไปเยี่ยมโยมแม่ช่วงเทศกาลนะคะพยายามสอนท่านทีนี้โยมอยากจะถามพระอาจารย์คำเดียวว่า โยมแม่ไปครั้งนี้เนี่ยสามารถจะปิดประตูนรกได้ไหมคะพระอาจารย์คะ
อาตมาไม่ใช่คนพยากรณ์โยม ชอบให้อาตมาพยากรณ์มากเลย <laughs> ไม่เก่งขนาดนั้น
แต่แต่แต่เออ
<laughs> โยมพยากรณ์เองได้ตามพระสูตรนะเออ
ค่ะ ค่ะ แต่ทีนี้โยมอยากให้พระอาจารย์ดูรูปโยมแม่สักนิดหนึ่งนะคะ
ดูได้
ค่ะค่ะ
<laughs> ไม่ขัดข้อง <laughs> ตโยสติปัฏฐานนา แปดสิบสี่ปีเหรอ โอ้ เก้าวันไม่ฉีดยาอืม มีลูกเดียวไหมหรือมีหลายลูกเดียวเนาะอืม เนี่ย สภาพยังเหมือนเดิมเลยนะ เหรอ นะอืมอืม ดี นะ อ่าแจ๋วเลยแจ๋วเลย
พระอาจารย์ขาขอโอกาสเจ้าค่ะ
อืม
ตรงนี้ตรงนี้เจ้าค่ะ
ตรงไหนอะตรงนี้อะตรงไหนอะอ๋อโอเค
ขอขอกราบขอโทษเพื่อนท่านธรรมเลยนะคะคำถามนี้อาจจะเบบี้สักหน่อยนะคะ เพราะว่า
ไม่เป็นไร
คือคือฟังยูทูบพระอาจารย์เจ้าค่ะจะบอกว่าคนที่เป็นโสดาบันเนี่ยจะต้องหนึ่งเคารพเอ่อเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยอย่างมั่นอย่างมั่นคงใช่ไหมเจ้าคะ
อ่าอ่าฮะ
แล้วก็มีศีลห้าบริบูรณ์ใช่ไหมคะ
อืม
นี่ลูกทราบว่าเออคนที่เป็นโสดาต้องมีต้องละสังโยชน์สามได้คือวิจิกิจฉาเออสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสใช่ไหมเจ้าคะ
อืม อืม อืม
อยากอยากทราบสองข้อนี้มันทำให้ละสักกายทิฏฐิได้ยังไงเจ้าคะ
และสักยะ
ค่ะ ค่ะค่ะสองข้อที่มีคือเชื่อมั่นพระรัตนตรัยกับกับวิจิกิจฉาเอ่อกับกับศีลห้าบริบูรณ์นี่ค่ะจะละสักกายทิฏฐิได้อย่างไรเจ้าคะ
อ๋อความยึดถือว่าตัวเราของเราเนี่ยใช่ไหม
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
อ๋อ ก็ละได้นะเพราะว่า เอ่อตัวศีลห้าเนี่ยอย่าลืมว่าเป็นมหาทานชั้นเลิศด้วยเป็นการให้ทานชีวิตไม่มีประมาณให้ทานทรัพย์ไม่มีประมาณเนี่ย ตัวเนี้ยมันเป็นการละความยึดถืออยู่แล้วเหมือนกับพรหมกายิกาเลยที่ พวกละความตระหนี่ทั้งหลายเนี่ย เวลาเราให้ ให้อภัยทานอเวรทานอภยาประชาทานเนี่ย เป็นการละมานะแล้วนะ ละมานะนี่โอ้โหนู่นไปเบื้องสูงด้วยซ้ำนะ เพราะเรากำลังละความยึดถือในความเป็นตัวตนของเรา นะเรากำลังเห็นแล้วว่าเออ ตัวนี้ก็ไม่ใช่ตัวเรานะเขาว่านี่ก็ไม่โดนเราหรอกโดนดินน้ำไฟลมนะแล้วก็ปล่อยวางไป นั้นเขาจะมีอุบายวิธี นะ นั้นคนมารักษาศีลแล้วทำศีลได้ดีเนี่ยเขาก็มี พวกนี้แทรกๆอยู่ในนั้นแล้วไม่มากก็น้อย นะ อาจจะยังไม่เต็มที่แต่อย่างน้อยเนี่ย เขาพอได้ละข้อที่หนึ่งได้ ซึ่งพระเจ้ามองแล้วล่ะว่าแค่นี้มันเพียงพอ ต่อการละสังโยชน์ข้อที่หนึ่ง นะอ่า
อาจารย์ขอโทษขอตอบอย่างนี้นะคะว่าอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดศีลไม่มั่นใจว่าศีลบริบูรณ์หรือเปล่าให้ดูให้เรามีมีมีความน้อมใจไปเชื่อเรื่องความไม่ความไม่เที่ยงของตัวเราของของขันธ์ห้าใช่ไหมเจ้าคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็แล้วก็มีเรื่องปฏิจจสมุปบาทให้ให้เชื่อมั่นให้เข้าใจสองอันนี้ถ้าทำได้จะเป็น สัทธานุสารีใช่ไหมเจ้าคะ
ปฏิจจ์ก็คือเหตุเกิดและความดับหรือสมุทัยกับนิโรธ
ค่ะ
ซึ่งสมุทัยกับนิโรธเนี่ยซ่อนความไม่เที่ยงอยู่ในนั้นแล้ว
อืม
เพราะไม่เที่ยงเนี่ยมันจะมาจากเกิด
ค่ะ
และผลของความไม่เที่ยงที่สุดแล้วคือดับ โยมเห็นเกิดดับโยมก็ต้องเห็นไม่เที่ยง
อ๋อ
เอามันมาคู่กัน
ค่ะค่ะสรุปแล้วว่าถ้าเกิดไม่ไม่มั่นใจว่าสองข้อแรกบริบูรณ์หรือเปล่ามีสองข้อหลังนี้ตามก็จะมั่นใจว่าเป็นสถานุสารีได้ใช่ไหมเจ้าคะ
สองข้อหลังคือ
คือมีปฏิจจสมุปบาทกับเห็นว่าหูตาจมูกลิ้นกายใจไม่เที่ยง
อ๋อพอพออันเดียวได้เลย
พอไหมพอพอใช่ไหมเจ้าคะ
ได้เหลือเฟือ
ถามไม่แน่ใจค่ะ
อ่าฮะ
ขอบพระคุณมากเจ้าค่ะ
อ่า